สวัสดีท่านผู้ชมครับมาทำการบ้านหุ้นประจำวันกันนะครับ วันนี้เรามีการบ้านที่น่าสนใจตัวไหนมาฝากกันบ้างเชิญรับชมกันได้เลยนะครับ ไปเริ่มการบ้านกันที่เซ็ตนะครับเซ็ตวันนี้บวกไป10จุดครับดัชนีปิดอยู่ที่ 1,280 จุด ภาพรวมตลาดนะครับมูลค่าการซื้อขายรวมประมาณ 33,000 กว่าล้านครับ ในระหว่างวันตอนเช้าก็แดงนะครับนิดหน่อยหลังจากนั้นก็ค่อยๆไต่ระดับขึ้นนะครับสุดท้ายก็ปิดไปบวก10จุดถือว่าดีใช้ได้ครับวันนี้เทรดได้ครับโดยสถาบันวันนี้ขายสุทธิ53ล้านบัญชีหลักทรัพย์ซื้อสุทธิ134ล้านนักลงทุนต่างประเทศซื้อสุทธิ 1,703 ล้านนักลงทุนในประเทศขายสุทธิ 1,783 ล้านครับ ทางด้านกราฟ SET Time Frame Day นะครับวันนี้แท่งเทียนสวนเขียวๆ1แท่งครับสวยทีเดียวนะครับถือว่าเป็นแท่งที่มีโอกาสที่จะกลับตัวนะครับเพราะว่าแท่งเทียนแท่งนี้ครับค่อนข้างมีนัยยะเนื่องจาก ในลักษณะของการยืนเนี่ยตอนนี้พยายามจะยืนอยู่เหนือเส้น EMA 200 วันครับแล้วก็ฐานใหม่ที่เพิ่งเกิดเลยนะครับเรามองกันไว้ที่ 1,265 จุดนะครับแล้วฐานลึกกว่านั้นคือ 1,230 จุดครับเพราะนั้นเส้น 1,265 จุดเนี่ยตอนนี้ยังทำหน้าที่อยู่นะครับแต่เพียงแต่ว่าเซตเนี่ยยังกลับไปยืนเหนือบริเวณ EMA 200 วันเนี่ยยังได้แบบ ไม่สมบูรณ์มากนักนะครับจะต้องอาศัย แท่งเทียนเขียวๆแบบนี้อีก1แท่งนะครับเซตถึงจะกลับตัวโดยสมบูรณ์ครับโดยแนวต้านเซตอยู่ที่ 1,315 จุดนะครับเป็นแนวสำคัญนะครับแล้วแนวไกลสุดก็จะอยู่ที่ 1,345 จุดครับเพราะนั้นเซต ดีแล้วแต่ขอแท่งต่อเนื่องอีกสักแท่งหนึ่งครับถึงจะเพิ่มน้ำหนักการลงทุนให้มากกว่านี้นะครับเรามาดูหุ้นที่สแกนได้ในวันนี้ครับก็ดูดีหลายตัวพอสมควรนะครับโดยเฉพาะตัวที่สวนขึ้นมาแบบเซตอย่างเงี้ยก็เยอะ โดยไปดูตัวแรกกันนะครับ KBank ครับ ตัว KBank กราฟสวยนะครับถือว่าเป็นหุ้นใหญ่ที่กราฟสวยตัวหนึ่งในวันนี้เลยครับ แล้วก็ไม่พลาดที่จะเข้าไปลงทุนนะครับวันนี้ก็เขียวอยู่สวยงามทีเดียว แนวต้านอยู่ที่ 188.5 ครับพรุ่งนี้ก็น่าจะไปเทสตรงบริเวณ 188.5 ถ้าทะลุได้เดี๋ยวเราจะหาแนวต้านถัดไปมาให้นะครับแต่พรุ่งนี้รอดูกันครับ 188.5 จะทะลุได้หรือไม่ครับตัวนี้ถ้าผิดแผนนะครับหลุด 180 นะครับคัดทิ้งครับตรงบริเวณแรกตรงนี้เป็น ฐานลึกนะครับแต่ก็จะมีแนะนำตรงคัดอีก1จุดนะครับตรงบริเวณ Golden Cross อยู่ที่ประมาณ 182 นะครับ KBank สวยครับตัวนี้ครับ มาดูตัวถัดไปครับ SCB ครับธนาคารมาดีหลายตัวครับ SCB ก็สวยนะครับสวนขึ้นมาแล้วนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเทียบ KBank SCB ดูเหมือนจะเป็นทรงที่ดีกว่านะครับแต่อย่างไรก็ตาม KBank มันจะสวยได้สมบูรณ์ก็ต่อเมื่อวันพรุ่งนี้มีอีกสักหนึ่งแท่งนะครับที่ เป็นแท่งเขียวแล้วก็ยืนอยู่เหนือกว่าแท่งเดิมได้อีกสักแท่งหนึ่งครับจะสวยอย่างเงี้ย การ rebound น่าจะมีแนวต้านแรกอยู่ที่ 132.5 นะครับเป็นจุดแรกนะครับแล้วก็จุดที่2อยู่ที่ 135.5 ครับก็ลุ้น rebound ต่อ ขออภัยครับ SCL เนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งขออภัยครับ SCB นะครับก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ แย่เข้าได้ในส่วนตัวนะผมมองว่าชอบแท่งนี้นะครับแต่ในก็ตามวันนี้เรามุ่งไปที่ K-Bank แล้วเราก็เลยไม่ได้ซื้อธนาคารหลายตัวเท่าไหร่นักนะครับตัวนี้ก็ใช้ได้ ตัวนี้หลุด 126 จุดเท่าไหร่ครับเนี่ยเดี๋ยวก่อน 126.127 สิไม่ใช่นะ127หลุด127คัดนะครับสำหรับตัว SCB มาดูตัวถัดไปครับ BBL BBL ก็ดีครับดีพอกับ SCB เลยครับ BBL นี่ถ้ายืนเหนือ158ได้นี่สวยเลยนะ แนวต้านจะมีอยู่2แนวแนว160นี่นิดเดียวครับไม่หนามากแต่แนวที่หนาคือ163นะครับมองไปต่อได้นะครับสำหรับเดือนพรุ่งนี้ก็ อาจจะมีแท่งเทียนสีเขียวต่อไปด้านบนนี้แต่ถ้าแดงแล้วหลุดตรงบริเวณ155ผมว่าไม่เทรดดีกว่าแต่ถ้าเขียวไปงี้ได้โอเคสำหรับ BBL ครับฟอร์มก็คล้ายๆ SCB เหมือนกันนะครับ มาดูตัวถัดไปครับPTTGC ถ้าจะเฝ้าดูหุ้นสักตัวหนึ่งครับกราฟตัวนี้ก็ค่อนข้างน่าสนใจตรงที่ เจอฐานแล้วนะครับการดีดอาจจะไม่ดีดได้แรงมากเหมือนรอบที่แล้วก็ไม่แรงนะแต่ก็พอไปได้เพราะนั้นการดีดไม่แรงเนี่ยเรามองว่าน่าจะดีดขึ้นมาใกล้ๆตรงบริเวณ 23.4 นะแต่นะ แท่งเทียนปัจจุบันนี้มันยังมาซื้อไม่ได้นะเพียงแค่ว่าอยู่ในช่วงการเฝ้าสังเกตจนกว่าจะมีแท่งเทียนโมเมนตัมเกิดขึ้นแบบนี้นะครับเพราะนั้น PTGC เนี่ยเฝ้าไปก่อนเลยอย่าเพิ่งเข้า ถามว่ามีโอกาสหลุดไหมก็มีเหมือนกันนะครับเรารอแท่ง confirm เฉยๆเพื่อที่ป้องกันการหลุดจากเส้นแนวรับ 19.8 นะครับแต่โค้งมาละสำหรับ PTGC ครับก็ติดตามมาได้เลย มาดูตัวถัดไปครับ SPRC ตัวนี้ขึ้นไม่หยุดเลยครับไปถึงไหนนะครับ ในระดับแนวต้านของตัว SPRC เนี่ยแนว 6 บาทยืนได้เฉยครับยืนได้ก็เลยมองแนวต้านถัดไปให้นะครับนั่นก็คือ 6.75 นะครับแล้วก็7.20 นะครับ SPRC นี่ก็ ยัง ไปไม่หยุดนะไปไม่หยุดไม่รู้จะลงตรงไหนครับเพราะฉะนั้นคนที่มีอยู่ก็อาจจะยังไม่ต้องขายก็ได้นะบางทีก็ขายระหว่างทางไปบ้างเนี่ยก็ไม่ควรจะหมดมือควรจะต้องมีรันต่อได้สักหน่อยหนึ่งแต่ถ้าให้ซื้อตรงจุดนี้ไม่ซื้อแล้วนะครับสำหรับเรานะ ก็คือไม่สามารถที่จะตามได้ด้วยราคาประมาณนี้แหละแต่จุดที่ดีของตัว SPRC คือจุดตรงนี้ครับรู้เหมือนว่าทำการบ้านกันไปแล้วนะ จุดต้นนี่เลยนะครับจุดต้นเลยจุดเข้าใครจำได้นะตรงนี้ แต่เผอิญว่า ก็มีหลุดระหว่างทางไปตั้งแต่ตรงนี้ก็มีขายไปบ้างครับ <laughs> นะครับแล้วก็ไม่ลงด้วยนะครับ นะครับ มาดูตัวถัดไปกันนะครับตัวถัดไป BCP ครับ วันนี้ขึ้นแรงดีเหมือนกัน ขึ้นแรงแล้วเทรดได้ไหมนะครับในกรอบของตัว BCP นะครับ แนวต้านอยู่ที่ 30.5 นะครับตรงนี้ แล้วก็ ฐานล่างเนี่ยก็จะอยู่ที่ราคา 27.75 นะครับเพราะนั้นอัพไซด์อยู่ตรงนี้มีไม่เยอะนะ ใครที่ไม่ได้เข้าวันนี้ไปผมว่าไม่ตามดีกว่านะครับไม่ตามดีกว่าแต่ถ้าใครเข้าเนี่ยให้ถือรอพรุ่งนี้อีกสักวันหนึ่งก็ได้นะครับก็ ถือว่าแกว่งอยู่ในกรอบค่อนข้างแคบแล้วเป็นรอบดีดขึ้นไปด้วยนะแต่ไม่ไกลนะครับไม่เกิน 30.5 นะครับปัจจุบันนี้ 29.25 แล้วผมก็เลยไม่ได้เทรดตัวนี้นะครับวันนี้ก็มีตัวอื่นที่สวยๆแล้วก็ตามทันหน่อยนะครับ มาดูตัวถัดไปครับ TCAP ครับ TCAP ก็เป็นหุ้นที่แบบพยายามจะขึ้นอยู่เหมือนกันนะแต่อัพไซด์ไม่เยอะมากนะครับถามว่าเทรดได้ไหมก็ได้ถ้าไม่คิดจะเอากำไรเยอะนะ แนวต้านมัน 52.5 นะครับการเข้าก็ควรจะต้องอยู่แถว 51 51.5 แถวนี้นะครับแต่ถ้าหลุดตรงบริเวณ 50.5 นี้ครับแสดงว่าสัดส่วน1 ต่อ 1 นะสำหรับตัวที่แคปเทรดสั้นได้นะกำไรเอาบาทเดียวเนี่ยพอได้อยู่นะครับแต่ไกลกว่านั้นผมว่าไม่น่าจะได้นะครับมาดูตัวถัดไปครับ MTC สวนมาแล้วแต่ ยังไม่แรงพอนะถ้าให้เทียบจากตัวอื่นที่สวนมานะครับแต่เป็นนิมิตหมายที่ดีแล้วคือให้ดีดบ้างอะไรบ้างสำหรับหุ้นตัวนี้นะ ตอนนี้นะครับฐานของตัว MTC เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณสัก34อ่ะกลมๆนะ34อ่ะ เพราะฉะนั้นแท่งนี้ยังเข้าไม่ได้จนกว่าจะมีแท่งสวนขึ้นมาสักหนึ่งแท่งแบบนี้ครับไม่ต้องยาวมากก็ได้นะครับเดี๋ยวไม่ทันอย่างเงี้ยก็ได้อาจจะไม่มาแตะเส้นนี้ก็ได้นะครับถือว่าลงมามีฐานตัวเองแล้ว แต่อย่างไรก็ตามแท่งนี้มันไม่แรงพออย่างที่บอกครับจึงเข้าไม่ได้แต่ถ้ามีแท่งแรงอย่างเช่นแท่งแบบนี้ครับแบบเนี้ย ยาวประมาณเนี้ยต้องเข้านะเพราะนั้นรออยู่ครับรออยู่นะนี่อีกหนึ่งตัวครับที่เฝ้าสังเกตการต่อจาก PTTGC นะครับมาดูตัวถัดไปครับอีกหนึ่งตัว นะครับฮาน่าชาคล้ายกันครับคล้าย ขาดแค่แท่งเทียนโมเมนตัมที่สวนขึ้นไปนะครับวันนี้ อิเล็กทรอนิกส์ก็น่าจับตามองหลังจากที่ลงมาค่อนข้างเยอะนะตัวฮาน่าฐานอยู่ที่ 17.1 นะครับคล้ายๆตัวเมื่อกี้เลยอาจจะลงมาไม่ถึงสิ่งที่รอก็คือรอแท่งเทียนโมเมนตัมครับลักษณะหน้าตาประมาณนี้นะครับขอให้มานะ ถ้ามาก็จัดเลยครับนั่นคือต้นเทรนนะครับเพราะฉะนั้นฮาน่ารอก่อนนะครับรอก่อนนะ ก็อีกหนึ่งตัวที่น่าจับตามองอยู่มาดูตัวถัดไปนะครับ CBG ครับวันนี้ทำดีทีเดียว นะครับแท่งดีด้วยปิดดีด้วยนะครับ หลังจากที่ลงลูดมาเลยนะแล้วก็รู้สึกว่างบเพิ่งออกไปนะก็สวนขึ้นมาเลยนะครับ แนวต้านของตัว CBG ผมมองไว้ที่48นะแนวแรกเลยนะครับส่วนแนวที่2ก็ไกลหน่อยนะครับอยู่ที่ประมาณ56.25 บาทนะครับประมาณนี้นะครับ หรือบางคนจะใช้ EMA 200 วันคือ58ก็ได้ก็ไม่ผิดครับแต่แล้วตามมองที่48ก่อนนะครับ ฐานของตัว CBG เนี่ย40นะครับหลุด40หนีเลยพรุ่งนี้ ถ้ามีแท่งเทียนสีเขียว ขนาดประมาณเดียวกันนี้นะครับ สวนขึ้นไปอีกสักหนึ่งแท่งเนี่ยให้เพิ่มน้ำหนักการลงทุนเลยนะครับวันนี้ก็คงจะเป็นการเข้าแย่ๆไปก่อนแต่ถือว่าเป็นแท่งที่ดีนะครับวันนี้นะสำหรับตัว CBG ครับหลุด40นี้อย่างเดียว ตัวถัดไปครับ 88TH ครับหุ้นใหม่ทีเดียวนะครับ 88TH วันนี้ ดึงขึ้นไปได้ถึง 5.75 ครับแต่สุดท้ายโดนตบมาเลย 5.1 ผมว่ายังไม่จบ แท่งนี้ยังไม่จบ ไปต่อคิดว่าไปต่อได้ครับพรุ่งนี้น่าจะมีโอกาสที่เขียวต่อแต่การไปของเขาไส้บนจะยังมีอยู่นะครับพรุ่งนี้ครับอาจจะเขียวหรือแดงก็แล้วแต่แต่จะมีไส้บนนะครับพรุ่งนี้จะมีกระตุกไปต่อในแต่จะยืนได้ทั้งวันหรือมาแค่ครึ่งวัน รอดูกันนะครับ ตัว 88 ที่ผมว่าใช้ได้นะครับใช้ได้ก็จริงน่าเก็บช่วงปลายตลาดได้กันแนวต้าน7บาทนั่นแนวต้านแรกนะครับแล้วก็มีลายทางเพียบเลยครับตัวใหญ่เอาไฮของแต่ละแท่งนะ 8.1 นะครับแล้วก็ เอาทำไฮของเขาคือ 12.3 นะครับ โอเคมองไปต่อนะตัวนี้ครับลองเกาะไปดูครับมีดีดที่เห็นแน่นะครับสำหรับตัวนี้ครับ 88 TS นะครับมาดูตัวถัดไปครับ บีกิม บีกิมก็สวนได้สวยเหมือนกันนะเนี่ยนะครับตรงบริเวณแนวรับพอดีเลยวันนั้นมีหลุดปิ่มๆด้วยยังไม่ชัดวันนี้ดีดสวนกลับขึ้นมา ยิ่งถ้าพรุ่งนี้เขียวนะเพิ่มมากลงทุนได้เลยครับวันนี้แย่ๆไปก่อนได้นะครับถ้าผิดยังไงมันหลุดตรงบริเวณ 14.3 หนีได้นะครับแนวต้านนะครับคงจะหนีดีดไปได้ไม่เกินตรงบริเวณ 16.6 นะครับก็ถือว่าจบรอบใหญ่ของเขาไปแต่ตอนนี้ การพักฐาน เริ่มสวนขึ้นมาแล้วครับดูจาก II ก็หักขึ้นนะครับแท่งเทียนก็สวนนี่ก็สวยตัวหนึ่งครับ B กิมนะสวยไปอีกแบบ มาดูตัวถัดไปครับแพลน B ครับ วันนี้ก็เล็งอยู่นานนะครับว่าจะชัดหรือไม่ชัดนะครับสำหรับแพลน B นะครับ ตัวแพลน B สุดท้ายมาปิดได้แบบนี้ก็เลยทำการบ้านเลยครับถ้าแท่งไม่ปิด 4.26 เนี่ยอาจจะมองว่าไม่ชัดกับแท่งเล็ก แนวต้านของตัวนี้น่าจะ 4.46 ไม่น่าเกินนี้ครับไม่น่าเกินนี้ดีดเพราะนั้นอีกแท่ง2แท่งน่าจะจบ เพราะนั้นในส่วนแผน B ครับอย่าเพิ่งรันเทนยาวนะครับเล่นดีดสั้นอย่างนี้ดีกว่านะครับส่วนจุดคัดนะครับ4บาท12มาจาก Golden Cross ที่เพิ่งเกิดวันนี้เลยครับเดิมทีก่อนเกิด Golden Cross นะครับ อยู่ที่ 3.94 นะครับอันนี้ก็อาจจะดีดตัวระยะสั้นนะครับไม่แนะนำให้รันยาวมาดูตัวถัดไปครับ SISB หุ้นไซนี้แล้วก็การปิดแบบนี้ผมว่าสวยสวยงามทีเดียวนะครับขอสเกลขยายสเกลให้ดูนะ สวยครับตัวนี้สวยมากเอาความจริงในวันศุกร์ก็ เก็บไปบางส่วนแล้วด้วยวันนี้ยังต้องรันกันต่อนะครับแนวต้านของตัว SISB เนี่ยมองไว้ที่ 14.7 นะครับเป็นแนวนี้เลยแล้วก็กำลังรันไปเลยยังไม่ต้องขาย ครับเป็นตัวที่สวยงามทีเดียวนะครับในตรงนี้ สวยงามตัวหนึ่ง volume ก็ดีนะครับวันนี้นะครับ volume ใช้ได้เลย อ่ะไปต่อนะครับสำหรับตัว SISB ครับจุดที่ต้องยอมคือ 11.5 นะครับนี่คือจุด cut ใหม่ของเขานะครับแล้วก็จุดเดิมคือ 11.1 นะครับแล้วพรุ่งนี้ขึ้นไปต่อผมจะยก stop loss ไปที่ 12.1 นะตรงนี้ถ้ามันขึ้นไปต่อนะครับความจริงก็ใช้ได้นะเนี่ย 2.1 นะเดี๋ยวค่อยยกตามไปพรุ่งนี้ครับสวยทีเดียวนะครับ มาดูตัวถัดไปครับศุภาลัย โอ้ศุภาลัยน่าสนใจแต่แท่งเนี้ยถ้าใครไม่ซื้ออย่า ยังไม่รอก่อน ถ้าใครยังไม่ซื้อรอก่อนนะ รอมันทะลุได้นะครับรอให้ทะลุได้เดี๋ยว โอเค เนี่ยมันติดตรงบริเวณ EMA 200 วันอยู่แต่ปิดได้ดีครับปิดหน้าไปต่อได้นะตรงนี้ นี่ครับ รอทะลุไงค่อยตามไป คันจะมาซื้อเอาตรงปลายใกล้ๆอย่างนี้ก็อย่าพึ่งนะเผื่อมันไม่ผ่านขึ้นมา เนี่ยถ้ามันผ่านได้มีแท่งเขียวถัดไปอย่างเงี้ยก็เข้าได้ก็พอเข้าได้ครับเนี่ยอาจจะไม่ยาวมาก แบบนี้ก็ยัง ไปต่อได้อย่างนี้ดีกว่าครับถ้าเทียบจริงๆแท่งนี้กับแท่งนี้มีความคล้ายกันเพียงแต่ว่าแท่งนี้ยังไม่โผล่เข้าไปก็เลยต้องรออีกหนึ่งแท่งดีกว่าชัวร์ดีกว่านะครับศุภาลัย แนวต้าน 18.5 นะครับแล้วก็ จุดคัดในรอบนี้รู้ว่าแนวรับอยู่ที่ 15.8 นะครับแล้วมันดีดขึ้นมาอย่างเงี้ย คนที่ไม่มีไม่ต้องแล้วนะผม มันจะอาจจะติดได้เว้นแต่จะทะลุได้อย่างงี้ค่อยตามนะครับอันนี้คือท่าที่เราเล็งไว้นะครับ มาดูตัวถัดไปครับ CCET ครับอิเล็กทรอนิกส์ที่ผมว่าอิเล็กทรอนิกส์มัน น่าจะมีการ rebound ให้เห็นในเร็วๆนี้นะในส่วนตัวไหนจะ KCE อีกตัวหนึ่งด้วยนะครับฮาน่า นะครับ CCET ครับ ฐานลึกอยู่ที่ 4.74 บาทนะครับแล้วก็ฐานรองลงมาเนี่ยความจริงหลุด 5.15 บาทเนี่ยต้องหนีแล้วนะ ก็เลย เขามีฐานธรรมชาตินะครับอีกหนึ่งฐานก็คือ5บาทถ้วนจุดเปลี่ยนสเปซแล้วไม่หลุดด้วยนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยขออนุญาตใช้ตรงบริเวณ5บาทถ้วนเนี่ยเป็น จุด แนวรับในรอบนี้ไปเลยครับเป็นแนวรับทางธรรมชาติแล้วแท่งเทียนเรื่องนี้สวนได้ดีทีเดียวนะครับสวนได้ค่อนข้างดีนะ จริงชัดกว่าตัว KCE กับฮาน่าได้ซ้ำแท่งเนี้ยนะครับ แล้วถ้าพรุ่งนี้ออกอาการเขียวขึ้นมาได้อย่างนี้ผมว่า ลงทุนได้แต่วันนี้ผมก็ยังไม่ลงทุนนะสำหรับตัวนี้ครับแต่ถือว่าปิดดีกว่าคาดเลยนะครับดีกว่าคาดเดี๋ยวเล็งพรุ่งนี้ต่อถ้าพรุ่งนี้เขียวมาได้ปุ๊บไม่น่าพลาดที่จะเข้าไปนะครับแต่ถ้าแดงออกอาการแดงแล้วหลุดมาอย่างนี้ก็ไม่เข้าแค่นั้นเองครับตอนนี้เราก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับก็ยังไม่ได้เข้าไปนะครับรอแท่งอีกหนึ่งแท่งนะครับ สรุปครับวันนี้สวยๆก็หลายตัวนะในส่วนตัวที่มองว่าสวยมันก็จะมีพวกธนาคารทั้งหลายนะโดยเฉพาะ KBank สวยของเขา SCB ก็ใช้ได้ BBL นะครับ แล้วก็ ตัว SISB ก็สวย BGIM ก็ดีนะครับกราฟก็ใช้ได้เลยและตัวที่เฝ้าจับตามองมี PTTGC อะไรกันทำไปทำมาลืมเอง HANA นะครับ CCET นะครับอะไรพวกเนี้ยประมาณเนี้ยนะครับโดยส่วนใหญ่จะเป็นอิเล็กทรอนิกส์นะที่ ลุ้นการกลับตัวใหม่ของเขาหลังจากที่ลงมาค่อนข้างเยอะกันนะครับ ก็ครบถ้วนในการบ้านนะครับพอเป็นไอเดียนะครับสำหรับนักลงทุนในสังกัด เจอกันวันพรุ่งนี้ 10 โมงเป็นต้นไปนะครับใครที่ไม่ใช่นักลงทุนในสังกัดรอหลังตลาดปิดนะครับราคาก็จะ แตกต่างกันเล็กน้อยนะครับเพราะว่าเห็นก่อนก็ย่อมได้ราคาดีกว่านะครับ ครบถ้วนนะครับอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เราและกดติดตามช่องของเราแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ